สวัสดีค่ะ ไอซ์นะคะ เป็นทีมงานจาก BUBULALAA ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งบริการย่อยจากทาง BUBULALAA นะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับเจ้าของโรงงาน อาจจะเป็นโรงงานที่ stand alone นะคะ หรือว่าจะเป็นโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมค่ะ เพื่อให้สินค้าและการผลิตนะคะ ไปแข่งขันในอุตสาหกรรมระดับโลกได้ค่ะ ในส่วนของบริการแรกนะคะ จาก BUBULALAA ก็คือเราจะมีทีมเข้าไป consult ให้กับอุตสาหกรรมของคุณค่ะ เราเข้าใจว่าในหลาย ๆ บริษัทในไทยอาจจะยังไม่ได้มีความรู้ในด้านนี้มากนะคะ แต่ทางทีมงานเรามีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งเราก็จะเข้าไปให้ความรู้ในด้านทฤษฎีกับบริษัทค่ะ ก็คือจะรู้ตั้งแต่ step แรกยัน step สุดท้ายเลย ซึ่งในขั้นตอนนี้ค่ะ พนักงานในบริษัทก็ควรรู้ทุกๆขั้นตอนด้วยว่าโอเคมันต้องทำยังไง ซึ่งทางทีมงานของ BUBULALAA เราก็จะเข้าไปให้ความรู้กับพนักงานบริษัทด้วยค่ะ ซึ่งจะทำเป็นตั้งแต่เริ่มจนจบเลย แต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวว่าทาง BUBULALAA จะทิ้งแบบทิ้งขาดไปเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ยังอยู่เป็นคู่ค้า แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้เรื่อยๆแน่นอนค่ะ ส่วนใน stage ถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริการที่เราพาไป visit โรงงานที่จีนค่ะ ซึ่งในส่วนนี้มันก็สำคัญมากๆ เพราะว่าโรงงานที่จีนไม่ได้ให้ walk in เข้าไปได้ง่าย ๆนะคะ หรือถึงแม้ว่าเราจะทำนัดแล้ว บางทีเขาก็ไม่ได้ต้อนรับเราขนาดนั้น แต่ว่าทางทีมงาน BUBULALAA เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางจีนมีเครดิตที่ดีนะคะ กับเป็นหลาย ๆ โรงงานในจีนเรียกได้ว่าแบบเยอะมากๆ ซึ่งอันเนี้ยทางโรงงานเขาก็จะรู้แล้วว่าลูกค้าที่เราพามาจากไทยอันเนี้ยเป็นลูกค้าที่แท้จริงของเขาอย่างแน่นอน ซึ่งเขาก็จะให้การต้อนรับที่ดีนะคะ ซึ่งอันนี้ก็มันมันไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ง่ายๆเนาะซึ่งมันต้องอาศัยประสบการณ์ อาศัยความเชี่ยวชาญ อาศัยความสัมพันธ์กับโรงงานนะคะ อันนี้ก็คือทางเราอะปูทางไว้ให้หมดแล้ว ซึ่งทางลูกค้าก็มั่นใจได้เลยว่าเราอะดูแลได้ดีทุกอย่างแน่นอน มีดีลที่แบบได้ดีลที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ เราก็ไม่ได้ดูแลไปถึงแค่แบบพาเยี่ยมชมแล้วก็กลับไทยนะคะ อันนี้เรายังดูแลต่อเนื่องไปจนแบบลูกค้ากลับมาไทยแล้ว ลูกค้าอยากรู้ว่าอ่ะต้องสั่งจำนวนเท่าไหร่ จ่ายเงินยังไง แล้ววิธีการขนส่งจากจีนกลับมาไทยเป็นยังไง อันนี้ทางลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าทาง BUBULALAA ก็จะดูแลให้ทุก step เลยที่ลูกค้ากังวลอันนี้ลูกค้าหายกังวลได้เลย เพราะว่าเรามีทีมงานที่มีประสบการณ์คอยดูแลทุกๆขั้นตอนเลยค่ะ ลูกค้าแค่นั่งรออยู่ที่บริษัทนะคะ เพราะว่าทางเราอ่ะมีบริการเอ่อ pre-check สินค้าที่จีนด้วย อันนี้ก็จะมั่นใจได้ว่าของที่ส่งออกมามันตรงกับที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ตอนที่เราไป visit แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะได้สินค้าที่แบบด้อยคุณภาพ หรือว่าคุณภาพมันต่ำลงจากที่คุยกันค่ะ เพราะเรามีทีมงานมืออาชีพคอยเช็คของให้ด้วยค่ะ แล้วก็ในขั้นตอนของการชำระเงินการขนส่ง อันนี้ก็มีทีมงานคอยดูแลให้ทุกๆ ขั้นตอนเลย ลูกค้าแค่นั่งรอที่บริษัท แล้วก็รอของไปส่งได้เลยค่ะ
ขยายธุรกิจเป็นผู้นำตลาด ทัวร์โรงงาน วี ไอ พี กับ BUBULALAA ผู้เชี่ยวชาญแหล่งต้นน้ำการผลิตในประเทศจีน